ไม่ไม่ขอให้มีผู้ชายเยอะ
พี่อะไรมึงชาย
ดูความอวยพรกูดิกูกูดูความอวยพรอยู่
เห็นเล่า
พี่เบียนนั่งพี่เบียนปลดได้ว่ะชิว
มันได้
ทำไมไอ้ไว้มันแอคจัดเลยวะทำทรงเหมือนหล่อแต่ตัวจริงไม่ได้หล่อเหี้ยเลย
ขอ
เฮ้ยเสียง
ไว้นะครับทุกคนของความว่าเกิดหน่อย
เอาไว้พี่ขอเองมีผัวไวๆเนาะ
จริงเปล่า
ของความว่าเกิดหน่อยครับ
ไอ้นัทเซิร์ฟแรกนัท
ขอโปรเจกต์สักตัวหนึ่ง
มาเล่นดิ
ดีมาแทนก่อนละกัน
เกิดมาดิ
ขอโปรเจกต์สักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
เล่นดิ
ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เกิดมาดิ
กูโหลดเสร็จกูมีอยู่ในเครื่องแล้วมาเล่น
เดินครับไม่มีตังค์ครับ
ไอไอไว้เอาหมักกูเปล่า
นัทมาเล่นดี
แต่กูให้อะ
ก็ใจเย็นดิเอ้ย
เออมึงหิว
จะหิวไปไหนไวะไอ้เหี้ย
บายพาสเหรอ
ไม่บายอ่ะมันผ่านอยู่แล้วกูบอกว่ามันผ่านมันเป็นที่ซอส
เดี๋ยวกูก็ค้างเหมือนเดิม
พอใช้บี
เบนเบน
อะไร
เอาโปรเจกต์มาขอ
อนุญาตเรียกฟังก์ชันโหด
มึงขอแล้วชอบให้คนอื่นอ่ะ
ไม่ให้กูไม่เคยให้ใครเถียงดิ
จริงจริงมันให้คนอื่นจริง
สีชมพูอ่ะสีชมพูอ่ะ
ไอ้นัทเมื่อไหร่จะส่งมา
เกินกูไม่เคยให้
ตัวหนึ่งโดน
เลยเบน
ไม่ไม่ไม่
เอ้ยเลขเก้าโป
เห็นปะ
ไม่ไม่ฟังฟังกูฟังกูฟังกู
ใครไม่ได้พูดตามความจริงขอให้พ่อแม่งตายให้หมด
ไม่ไอตัวที่นั้นนะที่กูให้ไอไอแว่นอ่ะ มันหลุดได้ไง
อะไร
หลุดให้คนอื่นได้ไง
ไอ้แว่นให้กู
ใช่ใช่หรอแล้วมันหลุดได้ให้คนอื่นได้ไงอ่ะ
มันไปไหน
ไม่รู้ว่าใครต่อใครอ่ะ
โปเลขเก้าลุมรีพอร์ต
ไอ้แว่นให้
คนเลย
แล้วกูก็ไม่เคยให้ใครเข้าอดีเด็กกูด้วย
ไอ้นัท
กันมึงโง่
แป๊บนึง
แล้วก็ตั้งโทรจานยังไม่ได้เข้าเครื่องกูเลยสัตว์
มึงรู้ได้ไง
มึงไม่รู้หรอกโปรจานมันซ่อนโปรเซสน้อง
เขาบอกอยู่ว่าโป
จริงจริง
อะไรอ่ะ
ๆโอ้โปครับโปครับแอนครับ
โปไอ้เหี้ยไม่เชื่อ
รีพอร์ตรีพอร์ตโปมาโปมา
เฮ้ย
ใคร
กู report ไปหลายเนี่ยกูก็บอกว่าโป
มันหลุด
รีพอร์ตรีพอร์ตรีพอร์ตเร็วโปมาโปมารีพอร์ตรีพอร์ต
อะไรนะพี่คิว
รีพอร์ตลุมรีพอร์ตรีพอร์ต
อะไรนะพี่
รอรอ
อยากจะรู้ว่ามัน
มันกดไม่ได้ มันกดไม่ได้ดิพี่คิว
กดแล้วกดแล้ว
กดหมดเลยเหรอ
เออก็หนึ่งวันมันกดก็หนึ่งวันมันก็
โอ้ยเหี้ยเมื่อกี้กูหนึ่งหนึ่งกับแม่งไอ้เหี้ยแม่งล็อก
เนี่ย
เมื่อกี้น่ะ
โปมาโปมา
พี่คิว
ไปแล้วเล่นข้างบนดูดิ
เฮ้ยเป้าชอบโปรแบบไหนขอเล่นบ้างเด็ด
ใช่พี่เหรอ
เนี่ยไอชิวไอชิว
ทำเองครับทำเองครับ
ไอชิว
ใช้ที่จะแบน
บ่นมึงบ่นกันไม่หยุดเลยวะ
รีพอร์ตมันดีเยี่ยมไม่เอา
ไอ้แว่นมัน
รีพอร์ตเลย
โอ้ยอย่าไปคุยกับมาเขาบอกว่าคนใส่แว่นมันพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
พี่ไว้ตายพี่ไอ้
ไม่ใช่
ชิวชิวชิวเนี่ยกูจะทำกูจะทำโปรเจกต์เราเป็นแบบเนี้ยมึงดูนะ
เอายิงในเพลงให้ตายดิเออ
เห็นไหมเห็นไหม
แว่นคืองบ
ปกติปกติอ่ามันจะ